ฤกษ์งามยามดีในวันเสาร์ที่3 มิถุนายน 2566 จำไว้ทุกคนเรามีนัดกันอยากให้ท่านมา
บุญใหญ่ครั้งสำคัญขอเชิญร่วมกันสร้างกุศลขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี100 ปีวัดสุภาสิตารามเกาะแกงตำบลเกาะนางคำอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงในวันเสาร์ที่3 มิถุนายน 2566 วัตถุประสงค์เพื่อนำปัจจัยไปก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมหอฉันโรงครัวประธานฝ่ายสงฆ์พระครูสุวัตปิยคุณพระอาจารย์นาถอายุวัฒโกเจ้าอาวาสวัดสุภาสิตารามเกาะแกงประธานอุปถัมภ์ครอบครัวเปลี่ยนผัดทีมงานอาจารย์เฉดเส้นนันประธานดำเนินงานคุณกิตติสารเปลี่ยนผัดน้อยนพเก้าคุณปรียนันท์เปลี่ยนผัดดีเจระดาปรียนันท์และคุณกฤษณะเปลี่ยนผัดครูต้อยบ่อซับ คืนวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ร่วมฉลองสมโภชองค์ผ้าป่าสามัคคีชมการแสดงของศิลปินมากมายนำทีมโดยจอมขวัญกัลยา
พี่บ่าว ตอนนี้พี่บ่าวอยู่ไหนเห็นหายเงียบไปเมื่อไรจะ
ร่วมด้วยซุปตาอินดี้สเปเชียลคู่จิ้นสุดฮอตละครสั้นสุดฮิตกอล์ฟวิชยพงษ์แอร์พรสวัสดิ์
ต้นไม้ที่มันใกล้ตา เพราะคนที่ปลูกเอาไว้ เมื่อถึง
ชมพู่ภัทรวดี กอดสุดที่รัก
ผู้หญิงตัวเล็กสเปคหนุ่มตัวใหญ่ ลงล็อกอุ่นใจอยู่ใกล้ก็อุ่นจัง
ฟิลกิติกร
โสดไหมน้อ โอ้ละน้อน้องเอ๋ย
เพนพิชชาภา
ฉันคงเปรียบเทียบฉันสู้ใครไม่ได้ ติดตำแหน่งท้าย
เชษฐ์ลัทธพล
ใบ ยางหล่นลา ไหนว่าจะกลับ ที่คอยงามสักเดือนแรมแก้มใส
รุ่งฟ้าปลายพระยา
มรสุม ทะเลผ่านพ้นไปไกล แต่มรสุมหัวใจ เหตุใดพัดเข้ามาจอ
ร่วมด้วยเยาวชนคนเก่งแชมป์6สมัยจากรายการไม่ปลดหนี้นักร้องนำโชคน้องชิวพานุวิทย์พริ้งเพราะ
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดังพริ้วลมพัดมังชายทุ่ง
และศิลปินชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตหลายร้อยล้านวิววงฟีนิกซ์
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจเจ็บ ได้ไหมโปรดมองให้ลึกถึงข้างใน
ปิดท้ายด้วยสตริงวาไรตี้วงดังจากปทุมธานี BL Band ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี 100 ปี ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 926-0039312-2 ชื่อบัญชีวัดสุภาสิตาราม เพื่อนำปัจจัยไปก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมหอฉันโรงครัว ในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 นี้ ขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านได้ทำจงส่งผลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
บอกย้ำอีกทีในวันเสาร์ที่3 มิถุนายน 2566 จำไว้ทุกคนเรามีนัดกันอยากให้ท่านมา บ้านเกาะนางคำที่ปากพยูนพัทลุงสักคราร่วมงานบุญใหญ่เสริมดวงชะตาสมโภช100 ปีวัดสุภาสิตาราม